สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยจะพาไปรู้จักกับ 3 เกมสล็อตที่สามารถซื้อฟรีสปินหรือฟรีเกมเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบห้า บาท ในตอนที่ 3 จะเป็นยังไง มีจุดเด่นน่าสนใจยังไงบ้าง ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับคำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีไม่ควรทำตาม เปิดมาด้วยกับเกมที่ หนึ่ง Lucky Piggy หรือเกมสล็อตหมูนำโชค เมื่อเข้าเกมมาจะมีปุ่มซื้อฟีเจอร์ได้ที่ตรงด้านล่างขวาของปุ่มสปิน สามารถซื้อเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบห้า บาทเมื่อ bet ที่ หนึ่ง บาท หลังจากซื้อแล้วจะได้รับสัญลักษณ์ scatter สี่ ตัว และจะเริ่มฟีเจอร์การหมุนฟรี แปด รอบ จุดเด่นของ Lucky Piggy มีด้วยกันทั้งหมด สอง อย่างได้แก่ หนึ่ง ตัวคูณ โดยในระหว่างการหมุนหลักใด ๆ ตัวคูณเงินรางวัลทั้งหมดจะอยู่ที่คูณ หนึ่ง และระหว่างการหมุนใด ๆ หากสัญลักษณ์ หนึ่ง ตัว หรือมากกว่านั้นที่ชนะรางวัลบนกระดาน หลังจากที่จ่ายเงินรางวัลแล้วสัญลักษณ์ใหม่ตกลงมาแล้ว ตัวคูณเงินรางวัลจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง สอง สัญลักษณ์ scatter ไว โดยในระหว่างการหมุนใด ๆ ก็ตาม สัญลักษณ์ scatter ไวใดก็ตามที่ปรากฏบนกระดานจะอยู่จนกว่าจะสิ้นสุดการหมุน ต่อมากับเกมที่ สอง คือ Knockout Riches หรือเกมสล็อต Knockout Riches เกมนี้ปุ่มซื้อฟรีเกมจะมีอยู่ที่ตรงขวาล่างของปุ่มสปิน สามารถซื้อเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบห้า บาทเมื่อ bet ที่ หนึ่ง บาทเนี่ย หลังจากซื้อแล้วจะได้รับสัญลักษณ์ scatter สาม ตัว และจะเริ่มฟีเจอร์การหมุนฟรี สิบ รอบ จุดเด่นของ Knockout Riches นั้นคือ ฟีเจอร์สัญลักษณ์ซ้อน โดยในระหว่างการหมุน สาม รอบขึ้นไป ฟีเจอร์สัญลักษณ์ซ้อนจะถูกเปิดใช้งานเมื่อจบรอบที่ สาม ค่าด้านบนวงล้อ สอง สาม สี่ จะถูกตั้งค่าเป็น หนึ่ง เริ่มตั้งแต่รอบที่ สี่ เป็นต้นไป สัญลักษณ์ที่ชนะใดๆ บนวงล้อ สอง สาม และ สี่ จะเพิ่มมูลค่าของวงล้อนั้นๆ ในจำนวนที่เท่ากับจำนวนสัญลักษณ์ที่ชนะบนวงล้อนั้น เมื่อการหมุนสิ้นสุดลง วงล้อที่ หนึ่ง และ ห้า จะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ที่ถูกเลือกแบบสุ่มสัญลักษณ์เดียว และวงล้อ สอง สาม และ สี่ จะถูกเติมด้วยสัญลักษณ์ที่ถูกเลือกที่ซ้อนกันเท่ากับค่าด้านบนวงล้อก่อนที่จะจ่ายเงินรางวัล ซึ่งค่าสูงสุดด้านบน สอง สาม และ สี่ คือ ยี่สิบ และเกมที่ สาม คือ Tsar Treasures หรือเกมสล็อตสมบัติพระเจ้าซาร์ เกมนี้ปุ่มซื้อฟรีเกมจะอยู่ที่ตรงขวาล่างของปุ่มสปิน หลังจากซื้อแล้วจะได้รับสัญลักษณ์ scatter สาม ตัว และจะเริ่มฟีเจอร์การหมุนฟรี สิบ รอบ จุดเด่นของ Tsar Treasures มีด้วยกันทั้งหมด สอง อย่างได้แก่ หนึ่ง ตัวคูณ โดยแบ่งเป็นเงินรางวัลใดก็ตามในรอบที่ สอง จะถูกคูณด้วย คูณ สอง ในรอบที่ สาม จะคูณด้วย คูณ สาม รอบที่ สี่ จะคูณด้วย คูณ ห้า ในรอบที่ ห้า จะถูกคูณด้วย คูณ แปด ในรอบที่ หก จะคูณด้วย คูณ สิบ ในรอบที่ เจ็ด และหลังจากนั้นจะคูณด้วย คูณ สิบห้า สอง สัญลักษณ์ไข่สมบัติ โดยแบ่งเป็นสัญลักษณ์ไข่สมบัติสีแดงทั้งหมดในรอบที่ สาม จะถูกแปลงเป็นสัญลักษณ์ไว สัญลักษณ์ไข่สมบัติสีเขียวทั้งหมดในรอบที่ ห้า จะแปลงเป็นสัญลักษณ์ไว สัญลักษณ์ไข่สมบัติฟ้าทั้งหมดในรอบที่ เจ็ด จะแปลงเป็นสัญลักษณ์ไว ก็จบกันไปแล้วกับ สาม เกมสล็อตซื้อฟรีสปิน เจ็ดสิบห้า บาท ตอนที่ สาม เคยเล่นเกมไหนกันบ้าง คอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ